สวัสดีครับลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับทางร้านของผมนะฮะซึ่งเป็นร้านขายเกงยีนรุ่นห0 1ูนย์หนึ่งรุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะลูกค้ามาดูเกงยีนรีว่ารุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้นะครับเป็นสีบลูยีนเข้มนะครับลูกค้าเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะป้ายประกฑนนะฮะตามนีตามภาพนะป้ายประกฑนนะครับจะเขาจะมีรอยฉีกอยู่ตรงนี้ให้อยู่แล้วนะโดยทั่วไปนะครับไม่ใช่รอยขาดหรือรอยอะไรแต่อย่างใดนะเขาจะมีรอยฉีกไว้ใใหห้้้ฉีกอยยู่่่่แแแลลวววนนะตดสญ ที่เขาเอามาอย่างตัวนี้นะฮะเขาจะไม่ฉีกมานะครับอย่างตัวนี้เขาจะไม่ฉีกมาเขาก็จะมีรอยส่วนเกินมาอย่างนี้ถูกไหมฮะจะมีรอยส่วนเกินมาอย่างนี้ก็คือเป็นป้ายที่ไม่ฉีกมานะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้อ๋อเขาจะเย็บมานะฮะแต่ถ้าเราฉีกเนี่ยเราเย็บเขาก็จะหลุดไปนะครับไม่ทราบว่าในกล้องเห็นไหมอ่าถ้าเราฉีกเนี่ยเราเย็บเราเย็บตรงนี้ก็จะหลุดออกไปนะครับอย่างตัวน tamam ี้ได้ฉีกออกไปนะฮะแล้วก็จะมี รอยฉีดอย่างนี well, ้นะครับกระเกงตัวนี้นะฮะขนาดตามป้ายดับเป็นยูสามสิบหกแอลสามสิบหกนะครับผมเป็นสีบูยินงเข้มๆนะฮะลูกค้าเป็นสีบูยินงเข้มๆขนาดวัดจริงเอลสามสิบห้ายาวทั้งตัวสามสิบเก้าปลายขาแปดจุดห้าเมตรกระเกงตัวนี้นะครับป้ายแคร์ที่แจ้งที่มาถ้าโดนตัดนะครับกระเกงตัวนี้ป้ายแคร์โดนตัดนะครับก็ทราบขนาดวัดจริงกันนะครับเอลสามสิบห้ายาวทั้งตัวสามสิบเก้าปลายขาแปดจุดห้า ราคาหนึ่งพันสองอยห้าสิบาทเป็นสีบูยีนเข้มๆนะฮะลูกค้าเป็นสีบูยีนเข้มๆราคาหนึ่งพันสอง้อยห้าสิบาทเานี่ยนะฮะเราแพนกล้องให้ดูนะครับสีด้านหน้าและด้านหลังนะครับให้ดูแบบละเอียดนะฮะเก่งแต well ่เะืตัวจากทางร้านของเรานะครับลูกค้าสวยๆเข้มๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูงานปลายขานะครับเดี๋ยวผมให้ดูงานปลายขานะงานปลายขาจัดเป็นงานปลายขาตัดเย็บมานะครับจะเป็นงานปลายขาตัดเย็บาายาดดมาโดยใช้ปลายขาเดิมนะฮะ ครับผมก็ดูก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่ถ้ากางเกงเรายาวไปนะครับก็ต้องตัดเดี๋ยวเป็นเรื่องธรรมดานะปลายขาจะเป็นปลายขาตัดเดี๋ยวเป็นการปลายขาผ้าเดิมนะครับลูกค้าป้ายแคร์โดนตัดนะฮะป้ายประกินนะฮะจะมีรอยฉีดด้านข้างนะฮะแล้วก็ป้ายเรสแท็บนะฮะสกรีนรีวนะเป็นสีบลูยินเข้มๆนะครับลูกค้าลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์เก้าหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าสองห้า นะครับผมขอดูรูปภาพนิ่งขอดูรายละเอียดต่างๆให้มั่นใจเสียก่อนค่อยจัดสินใจัางซื้อของทางออนไลน์นะครับท่านจะได้ไม่ต้องผิดหวังนะครับทางด้านเรานะขายของมาก็ยาวนานครับผมก็จะมีลูกค้าประจําที่กลับมาอุดหนุนเราอยู่เป็นประจำนะครับมาซื้อกางเกงจากทางนั้นเราอยู่เป็นประจําผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะฮะที่ให้ความไว้วางใจกับทางร้านเรานะครับที่มอบความไว้วางใจให้กับทางของเรานะฮะอยู่เป็นประจํานะครับ ทางร้านเรารับรองว่าไม่ทําให้ท่านผิดหวังแน่นอน,นครับผมไม่ทําให้ลูกค้าผิดหวังอย่างแน่นอนแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ๆนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะสอบถามว่าส่งของตรงปกไหมอะไรอย่างนี้นะฮะลูกค้าครับไม่ต้องเป็นกังวลน,นะฮะ, <sque al: S 2> ะผมรับประกันให้เลยว่าของที่ร้านเราตรงปกแน่นอนนะครับเพราะว่าเราขายของมาเองก็ยาวนานนะครับลูกค้าไม่ได้ขายของมา <S <S วันก,นก่อนเมื่อวานนี้นะเราขายของมาก็เป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับฐานลูกค้าเราก็มีเป็นประจำอยู่แล้วก็ยังไงลูกค้าที่เข้ามาใหม่ๆก็ลองเช็คเครดิต หน้าร้านได้นะผมจะมีทั้งทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับต้องขอขอบคุณมาณนะโอกาสนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับขนาดวัดจริงเอล35ยาวทั้งตัว39ปลายขา8.5ปลายแครโดนตัดครับราคา,า,า1,250บาทติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร096-1519525นะครับขอบคุณครับ